แค่มาขายมากินแล้ว
ก่อนที่จะดูคลิป อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม
ก็บ่ให้แม่มันเลยเว้ย
กด love love เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องแวน
พออีหลุมบ่ให้เด้อข่อย
ในเรื่องราวดีๆ คลิปดีๆนะคะ กดกระดิ่ง กด love love กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
บ่คัน สิตายเด้อ อีแวนตัก
บ๊าย
บักเนี่ย พี่แวน <laughs> แบะ ครับขยับไปอีก
ให้มันกินหญ้าให้มันกินหญ้ามันกินหญ้า
มึงตามันเฮ็ดใส่อีหล่ะ
ให้มันกินหญ้าว่ะ ให้มันกินหญ้าไปก่อนมัน
อืม
เบิ่งเบิ่งอย่าบังกล้องแม่นถ่ายคลิปอยู่
พี่บ่า พี่บ่า แบะ พี่แวนอันนี้คืออีหยัง
ขาตั้งกล้อง
บักอ้วนมึงอย่าเล่นบักอ้วนตึงแค่ นี่เอาโทรศัพท์ใส่ตรงนี้
ข้าวแป้งกินหญ้าจ้า
ว่าเอาตังมาไว้ตรงนี้